ตอนนี้สุขภาพคุณดีส่ำใดครับ หลายคนนะครับเฮ็ดงานตรากตรำหามรุ่งหามค่ำหาเวลาพักผ่อนแทบสิบ่มี แต่พอล้มป่วยแล้ว มีเวลานอนในโรงพยาบาลนี่เป็นเดือนเป็นปีก็นอนได้ ความรวยไผก็อยากรวย แต่ว่ารวยแล้วบ่ได้ใช้เงิน รวยแล้วบ่มีลมหายใจสิรวยไปเฮ็ดหยังล่ะครับ หันมาใส่ใจดูแลร่างกายของตัวเองไปพร้อมกับการเฮ็ดอาชีพ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นหยังคุณจึงต้องใส่ เป็นเพราะว่าคุณก็บ่ฮู้ได้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณนี่เป็นแบบใด ภูมิคุ้มกันฉลาดบ่ก็มักสิเห็นกันบ่อยๆนะครับว่าคนที่ดูแลสุขภาพมีร่างกายแข็งแรง เขาก็ยังป่วยได้ นั่นเกิดจากความบ่ฉลาดของระบบภูมิคุ้มกัน จึงอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ฮู้จักกับ Transfer Factor Transfer Factor มันคือส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน มันเป็นกุญแจจะเฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันของคุณนี่ทำงานได้ดี มันสิทำหน้าที่เป็นครูสอนให้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ภูมิคุ้มกันของคุณดี โรคต่างๆก็สิบ่มีทางเฮ็ดให้คุณป่วยได้